วาฮาล่าคือที่ไหน ทำไมใครๆก็อยากไปสู่วาฮาล่า สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ ก่อนที่จะทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเนี่ยวิวก็หนักใจพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าวิวเนี่ยกลัวนะคะว่าคนดูของวิวจะไม่รู้จักคำว่าวาฮัลล่าค่ะ ก็เลยต้องมีการทำโพลขึ้นมาใน Instagram ของวิวนี่แหละ คือผลออกมารู้จักแค่ประมาณแบบ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะคำว่าวาฮัลล่าเนี่ยเป็นคำที่ปรากฏอยู่ตามหลายที่เต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังเกมการ์ตูนอะไรต่างๆ เราจะเคยได้ยินคำว่าแบบไปสู่วาฮัลล่าอะไรต่างๆนะคะ ที่สำคัญนะคะสำหรับชาวเกมเมอร์ทั้งหลายเนี่ยบอกเลยว่าน่าจะคุ้นหูกับคำว่าวาฮัลล่าเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าใครที่เป็นแฟนเกม Assassin's Creed นะคะที่ติดตามซีรีส์ Assassin's Creed มาอย่างยาวนานเนี่ยจะรู้ว่าเกม Assassin's Creed ภาคล่าสุดเนี่ยนะคะที่เพิ่งวางแผงสดๆร้อนๆเลยเนี่ยมันคือภาควาฮัลล่านั่นเองค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะเรามาคุยเรื่องวาฮัลล่ากันดีกว่า มาดูกันว่าวาฮัลล่าคือที่ไหนทำไมใครๆถึงอยากไปสู่วาฮัลล่าค่ะ ถ้าพร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องวาฮัลล่ากันเนี่ยนะคะวิวขออนุญาตนอกเรื่องเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าการนอกเรื่องของวิวเนี่ยจะทำให้ทุกคนได้ความรู้เพิ่มเติมที่น่าสนใจไปนะคะ ซึ่งคำถามแรกเลยที่จะต้องนอกเรื่องก่อนที่จะไปตอบว่าวาฮัลล่าคือที่ไหนทำยังไงจะได้ไปวาฮัลล่าเราต้องมาตอบก่อนค่ะว่าที่วิวตั้งชื่อคลิปวิดีโอไว้เนี่ยว่าวาฮัลล่าสวรรค์นักรบไวกิ้งแล้วไวกิ้งคือใครอ่ะพูดถึงไวกิ้งนึกถึงอะไรกันบ้างคะเชื่อว่าหลายคนน่าจะนึกภาพเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆใช่ไหมหนวดเคราเฟิ้มๆมีแบบใส่หมวกเหล็กๆเป็นเขาควายขึ้นมาแล้วก็ถือขวานหน้าตาดุร้ายเมาเหล้าทั้งวันรวมถึงบางคนเนี่ยอาจจะนึกภาพไวกิ้งเนี่ยนั่งเรือที่หน้าตาหัวเป็นมังกรใช่ไหมคะหรือถ้าใครเป็นแฟนซูเปอร์ฮีโร่ก็จะไปนึกถึงทอใช่ไหมเพราะว่าทอนี่ก็เป็นเทพเจ้าของชาวไวกิ้งวันนี้เรามาฟังกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วไวกิ้งเป็นใครมาจากไหนนะคะบอกเลยว่าไวกิ้งเนี่ยไม่มีใครในโลกนี้เลยค่ะที่จะมาเรียกตัวเองว่าฉันคือไวกิ้งนะคะไม่มีค่ะเพราะว่าคำว่าไวกิ้งเนี่ยนะคะเป็นคำที่คนอื่นๆค่ะเรียกกลุ่มคนกลุ่มคนหนึ่งนะคะที่มีชีวิตอยู่ในช่วงประมาณศตวรรษที่เก้าถึงสิบเอ็ดค่ะแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่มาจากดินแดนสแกนดิเนเวียนะคะก็คือบริเวณเนี้ยในแผนที่ที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็ออกเดินทางทางเรือค่ะปล้นชิงนะคะไปทั่วบริเวณแถบทางเหนือของโลกเลยค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มฝูงชนที่ค่อนข้างจะดุพอสมควรเลยนะคะซึ่งบางคนในนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกไปปล้นชิงอย่างเดียวนะคะก็มีพวกที่ไปออกสำรวจดินแดนใหม่ด้วยออกไปค้าขายอะไรต่างๆก็เช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าการปล้นชิงนี้อาจจะเด่นนิดนึงเพราะว่าไวกิ้งนี่มักจะออกไปปล้นชิงตามที่ต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะซึ่งต้องบอกว่าในยุคแรกๆเนี่ยนะคะคำว่าไวกิ้งก็ไม่ค่อยได้ดังเท่าไหร่หรอกค่ะเพราะว่าคนในโลกยุคนั้นเนี่ยเขาจะเรียกกลุ่มคนนี้ไม่ได้เรียกว่าไวกิ้งนะแต่จะเรียกว่าคนจากทางเหนือนะคะซึ่งศัพท์ที่ใช้เรียกเนี่ยนะคะก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะตามแต่ว่าใครเป็นคนเรียกนะนะยกตัวอย่างที่เราคุ้นๆกันดีนะคะจะมีคนบางกลุ่มเนี่ยเรียกกลุ่มคนกลุ่มนี้ว่าชาวนอร์สค่ะเพราะว่าเราจะคุ้นกันดีจากเทพปกรณัมใช่ไหมที่เราอ่านเรื่องโอ ดินอ่านเรื่องซออ่านเรื่องอะไรต่างๆอันนี้คือเทพเจ้าของชาวนอร์สชาวนอร์สก็แปลว่าคนจากทางเหนือซึ่งก็คือพวกไวกิ้งนี่แหละค่ะส่วนพวกชาวฝรั่งเศสเนี่ยนะคะเขาก็จะเรียกคนกลุ่มนี้ว่าพวกนอร์มังส์ค่ะก็แปลว่าแบบนอร์มังส์ Northman อะไรประมาณนี้แหละก็คือพวกคนที่มาจากทางเหนือเหมือนกันนะคะหรือถ้าโหดกว่านั้นเนี่ยนะคะพวกชาวยุโรปส่วนมากก็จะเรียกพวกนี้ว่าแบบพวกนอกรีตคือพวกที่ไม่มีศาสนานะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในยุคสมัยนั้นค่ะชาวยุโรปเนี่ยเขานับถือศาสนาคริสต์กันแล้วนะคะแต่ว่าพวกชาวนอร์สหรือว่าชาวไวกิ้งเนี่ยเขายังนับถือเทพเจ้านอร์สของเขาเองอยู่ค่ะก็คือนับถือโอดินนับถือธอร์นับถือเฟรยงเฟรย่าอะไรไปนะคะที่เราเคยคุยกันไปในดราม่าระดับเทพนี่แหละค่ะทีนี้ถามว่าคนกลุ่มนี้เขามีลักษณะเด่นอะไรยังไงนะคะก็ต้องบอกว่าด้วยความที่อยู่อาศัยของเขาเนี่ยเป็นที่อยู่ที่เต็มไปด้วยภูเขาสูงนะคะประกอบกับมีพื้นที่ราบน้อยโดนล้อมรอบด้วยน้ำเดินทางไปมาหาสู่ทางบกกันยากค่ะทำให้คนกลุ่มนี้มีความเชี่ยวชาญมากๆนะคะในการเดินทางทางเรือค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเรือของพวกเขาเนี่ยมีนวัตกรรมพิเศษค่ะคือเรือที่เรียกว่าเรือกระดูกงูนะคะเมื่อเรือของเขามีกระดูกงูเนี่ยก็ทำให้เรือของเขาเนี่ยนะคะกว้างแล้วก็แบนกว่าเรือแบบอื่นค่ะแล้วก็สามารถเดินทางไปได้ไกลกว่าปกตินะคะทำให้เขาเนี่ยสามารถเดินทางไปที่ดินแดนต่างๆสามารถสำรวจอะไรต่างๆได้เต็มไปหมดเลยค่ะพอมาประกอบนะคะกับอีกปัจจัยหนึ่งค่ะก็คือที่ดินบริเวณสแกนดิเนเวียเนี่ยมีน้อยแถมคนที่อยู่อาศัยบริเวณนั้นเนี่ยก็ยังเป็นคนที่มีความยากจนมีปัญหาการเมืองอะไรต่างๆสุดท้ายนะคะพวกชาวสแกนดิเนเวียตอนนั้นหรือว่าชาวนอร์สตอนนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าโอเคในเมื่อเราเดินเรือเก่งงั้นเราไม่ต้องอยู่บริเวณที่ดินเราและเราเดินเรือไปที่อื่นไปบุกเมืองอื่นดีกว่าไปแย่งทรัพยากรมาไปปล้นชิงมานะคะสุดท้ายด้วยปัจจัยต่างๆที่วิวพูดมาเนี่ยแหละค่ะทำให้ชาวไวกิ้งเนี่ยนิยมออกไปตั้งรกรากที่ดินแดนอื่นนะคะประมาณว่าอยู่บ้านฉันมันไม่สบายฉันไปอยู่ที่อื่นดีกว่าพอไปอยู่ก็ไปเจอกับกลุ่มคนที่เขาอยู่อยู่แล้วก็เลยตัดสินใจปล้นสะดมนะคะปล้นชิงของต่างๆหรือบางทีก็แย่งพื้นที่ทำกินของเขามาเลยค่ะด้วยปัจจัยที่วิวเล่ามาทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะสุดท้ายค่ะในช่วงศตวรรษที่เก้าเนี่ยก็เลยทำให้มีชาวไวกิ้งเนี่ยนะคะรวมตัวกันเยอะมากๆเลยค่ะมีเรือต่างๆเนี่ยมารวมกันถึงประมาณห้าร้อยลำนะคะแล้วก็มีชาวไวกิ้งเนี่ยนับหมื่นคนค่ะตัดสินใจเหมือนแบบมดแตกรังออกจากสแกนดิเนเวียบึ้มแล้วก็ไปปล้นชิงบริเวณที่ต่างๆนะคะบริเวณซีกโลกเหนือเนี่ยพรึบกันไปหมดเลยค่ะโดยเฉพาะในช่วงศตวรรษที่สิบเนี่ยนะคะก็เป็นการปล้นชิงครั้งใหญ่เลยค่ะคือชาวไวกิ้งเนี่ยไปรุมปล้นชิงบริเวณเกาะอังกฤษปัจจุบันค่ะทีนี้เราก็พอจะรู้จักชาวไวกิ้งของเราแล้วแหละว่าอ๋อเขาเป็นใครมาจากไหนทำไมเขาถึงจะต้องออกไปปล้นชาวบ้านว่าแต่อยากรู้กันไหมคะว่าทำไมชาวไวกิ้งเนี่ยถึงเป็นกลุ่มคนที่เขาว่าเป็นพวกที่แบบดุดันอันดับต้นๆของโลกทำไมชอบสู้อะไรเลือดสาดทำไมป่าเถื่อนขนาดนี้คำตอบง่ายๆเลยนะคะก็คือหัวข้อคลิปวิดีโอของเรานี่แหละสาเหตุที่เขาโหดขนาดนี้เพราะคำว่าวาฮัลล่าค่ะเรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะก็คือชาวไวกิ้งเนี่ยเขาก็มีตำนานความเชื่อของเขาคือตำนานความเชื่อของชาวนอร์สชาวไวกิ้งประมาณนี้นะถ้าสมมติว่าใครคุ้นเคยกันดีกับตำนานเทพนอร์สอย่างที่วิวเคยเล่าในดราม่าระดับเทพก็จะรู้ว่าชาวไวกิ้งเนี่ยนะคะเขาเชื่อว่าเทพเจ้าของเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในดินแดนดินแดนหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าแอสการ์ดนะคะโดยที่แอสการ์ดเนี่ยก็จะมีเทพสูงสุดที่ปกครองเนี่ยชื่อว่าโอดินค่ะและเขาเชื่อว่าดินแดนที่พวกเราอยู่เนี่ยนะคะมีชื่อเรียกว่ามิดการ์ดค่ะโดยระหว่างแอสการ์ดกับมิดการ์ดเนี่ยก็จะมีสะพานสายรุ้งเชื่อมต่อให้ติดกันค่ะที่เรียกว่าใบ ฟรอสนั่นเองนะคะเริ่มคุ้นๆกันแล้วใช่ไหมซึ่งหน้าที่ของเหล่าเทพเจ้าเนี่ยนะคะบนแอสการ์ดเนี่ยก็คือมองลงมายังโลกมนุษย์ค่ะแล้วก็คอยดูแลความสงบเรียบร้อยอะไรต่างๆนะคะต้องบอกว่าในยุคแรกๆเนี่ยมนุษย์ที่อยู่ที่มิดการ์ดเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักสงบค่ะก็ทำไร่ไถนาหาอาชีพอะไรไปตามปกตินะคะซึ่งเทพเจ้าก็พอใจมากแล้วค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเทพเจ้าแม้จะชอบความสงบแต่ก็ปล่อยให้สงบไม่ได้ค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าในความเชื่อของชาวนอร์สเนี่ยมันมีวันสิ้นโลกอยู่ค่ะที่เรียกว่าวันแร็กนาร็อกนั่นเองนะคะซึ่งวิวเคยเล่าเอาไว้แล้วนะสามารถไปหาฟังกันได้ค่ะทีนี้เขาก็เชื่อกันว่าในวันนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่มียักษ์น้ำแข็งนะมีพวกปีศาจมีพวกตัวอะไรประหลาดต่างๆเนี่ยออกมาบุกโลกออกมาถล่มโลกนะคะซึ่งปัญหาก็คือหน้าที่ที่จะต้องจัดการกับพวกนี้คือหน้าที่ของเหล่าเทพค่ะแต่ว่าเหล่าเทพเนี่ยมีอยู่ไม่กี่องค์ถ้าสมมติว่าจะต้องไปสู้กับเหล่ายักษ์น้ำแข็งเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดก็กลัวว่าจะสู้ไม่ได้นะคะดังนั้นโอดินก็เลยมีความคิดค่ะว่าไม่ได้การละฉันจะต้องสร้างกองทัพของฉันเองเอาไว้เผื่อวันสิ้นโลกจะได้ลุกขึ้นมาแล้วก็ช่วยกันสู้นะคะซึ่งเมื่อโอดินเนี่ยต้องการจะสร้างกองทัพของตัวเองเนี่ยนะคะหวยก็มาตกที่โลกมนุษย์นี่แหละค่ะคือดินแดนมิดการ์ดนะคะโอดินคิดว่าเอาละเราจะต้องใช้ไอ้พวกมนุษย์พวกนี้นี่แหละมาเป็นกองทัพของเรานะดังนั้นนะคะโอดินก็เลยส่งลูกของตัวเองคนนึงค่ะไม่ใช่ทอนะคะคนที่โอดินส่งลงไปก็คือฮัมเดานั่นเองค่ะโดยส่งลงไปแล้วบอกว่าเอาละลงไปดูโลกมนุษย์หน่อยสิลงไปแล้วไปสอนให้เขารู้จักการสู้รบออกศึกอะไรต่างๆนะคะดังนั้นค่ะฮัมเดาก็เลยลงไปที่มิดการ์ดนะคะแล้วก็ปลอมตัวเป็นมนุษย์ทั่วไปค่ะจากนั้นก็ไปสอนวิธีทำศึกวิธีต่อสู้วิธีสู้รบอะไรต่างๆนะคะให้กับมนุษย์ค่ะทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถสู้รบเป็นออกศึกเป็นแล้วก็บ้าคลั่งขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเขาเชื่อว่าคนที่สู้รบอะไรต่างๆเนี่ยเป็นวีรบุรุษค่ะเป็นวีรบุรุษที่ทำตามบัญญัติจากพระเจ้าทำตามบัญญัติจากโอดินที่โอดินสั่งเข้ามานี่คือภารกิจของมนุษย์นะคะและแล้วค่ะเมื่อมนุษย์รู้จักวิถีแห่งสวรรค์แล้วรู้แล้วว่าการต่อสู้เป็นยังไงฮัมดาวกลับสวรรค์ไปนะคะกลับไปที่แอสการ์ดก็ค้นพบว่าอุ๊นอกจากพระราชวังต่างๆในแอสการ์ดที่มันเคยมีมีมีอยู่มาตลอดเนี่ยมันเกิดสิ่งปลูกสร้างใหม่ขึ้นหนึ่งสิ่งปลูกสร้างซึ่งโอดินเนี่ยเป็นคนที่สร้างขึ้นมานะคะสิ่งปลูกสร้างนั้นก็คือวาฮัลล่านั่นเองค่ะซึ่งวาฮัลล่าหรือที่หลายคนจะเรียกว่านี่คือหอวีรชนแห่งโอดินเนี่ยนะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่มีขนาดใหญ่มากๆค่ะเพราะว่าเอาแค่ทางเข้าของวาฮัลล่าเลยนะมีประตูอยู่มากถึงห้าร้อยสี่สิบประตูด้วยกันค่ะนึกสภาพตึกที่จำเป็นจะต้องมีประตูมากถึงห้าร้อยสี่สิบประตูนะคะจะต้องเป็นตึกที่มีขนาดใหญ่ขนาดไหนนะทุกคนเท่านั้นยังไม่พอค่ะประตูหนึ่งประตูเนี่ยยังไม่ใช่ประตูเล็กๆนะคะแบบประตูโดเรมอนเปิดมาเอ๊ะอะไรอย่างนี้พอดีตัวนะคะประตูหนึ่งประตูของวาฮัลล่าเนี่ยกว้างใหญ่ถึงขนาดที่คนแปดร้อยคนเนี่ยนะคะสามารถคล้องแขนกันค่ะแล้วก็เดินเข้าไปได้พร้อมกันเลยนะคะดังนั้นนึกเอาเองแล้วกันนะว่าวาฮัลล่าเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหนค่ะแล้วทีนี้เรารู้กันแล้วนะว่าวาฮัลล่าเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหน ว่าแต่รู้กันไหมคะว่าใครจะมีโอกาสได้ไปอยู่ที่วาฮัลล่าก็ต้องบอกว่าคนที่จะได้ไปอยู่ที่วาฮัลล่าเนี่ยจะต้องเป็นวิญญาณนักรบค่ะที่โอดินเนี่ยลงมือคัดเลือกด้วยตัวเองเลยทีเดียวนะคะจะต้องเป็นนักรบที่กล้าหาญเป็นนักรบที่ดุเดือดเป็นนักรบที่พร้อมจะต่อสู้ไปจนกระทั่งถึงวันสิ้นโลกนะคะแล้วถามว่าแล้วโอดินไปคัดเลือกมาจากไหนมีการประกาศรับสมัครหรอหรือว่าอะไรนะคะก็ต้องบอกว่าชาวไวกิ้งเนี่ยค่ะเขาเชื่อว่าในทุกสนามรบของมิดการ์ดนะคะหรือว่าโลกมนุษย์เนี่ยก็จะมีโอดินเนี่ยนะคะเดินทางไปค่ะพร้อมกับนักรบวานคีรีนะคะซึ่งเป็นเหมือนแบบแก๊งนักรบสาวซึ่งเป็นบริวารของโอดินค่ะไปอยู่เหนือสนามรบนะคะลอยตัวอยู่ค่ะแล้วก็ก้มลงมามองดูนะคะว่าไหนใครสู้รบเป็นยังไงบ้างนะคะซึ่งเขาบอกว่าเราจะสังเกตได้จากการที่ในทุกๆ ครั้งที่มีสนามรบเกิดขึ้นเนี่ยนะจะมีเมฆทะมึนก้อนใหญ่นะคะเหมือนเป็นพายุค่ะประกอบกับเสียงลมนะคะที่จะหวีดวิวไปมาอะไรต่างๆค่ะนี่คือสัญลักษณ์ว่ามีโอดินเนี่ยนะคะมาลอยตัวมองพวกเราที่กำลังต่อสู้กันอยู่ค่ะทีนี้โอดินก็จะมองดูนะคะแล้วก็คอยดูว่าใครเนี่ยต่อสู้จนตัวตายใครที่ต่อสู้อย่างดุเดือดอะไรต่างๆแล้วก็เสียชีวิตในการรบนั้นค่ะโอดินก็จะไปเลือกวิญญาณเหล่านั้นนะคะแล้วก็ให้วานคีรีเนี่ยพาไปอยู่ที่วาฮัลล่าค่ะแล้วถามว่าคนที่ได้ไปอยู่วาฮัลล่าเนี่ยวันๆเขาทำอะไรบ้างนะคะก็ต้องบอกว่าเขาก็จะได้ต่อสู้สมใจเลยค่ะเหมือนกับที่เขาชอบตอนที่มีชีวิตอยู่นะคะคือหน้าที่ของเขาทุกวันเนี่ยก็คือตื่นมานะคะแล้วก็ต่อสู้กันเองค่ะมีอาวุธมีอะไรต่างๆต่อสู้กันตะลุมบอลให้ตายกันไปข้างนึงเลยนะถือว่าเป็นการซ้อมรบค่ะแล้วทีนี้ไม่ว่าใครจะเป็นใครจะตายใครจะอะไรต่างๆนะพอหมดวันค่ะทุกคนก็จะฟื้นขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงนะคะเพื่อที่จะมาปาร์ตี้กันค่ะโดยในปาร์ตี้เนี่ยก็จะมีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยนะคะไม่ยั้งเลยค่ะในทุกเย็นนะคะก็จะเป็นปาร์ตี้ลักษณะแบบไวกิ้งที่เราคุ้นเคยกันจากหนังจากละครนี่แหละค่ะแล้วพอหมดวันนั้นไปทุกคนก็จะนอนหลับไปนะคะตื่นเช้ามาก็ซ้อมรบต่อสู้กันใหม่อีกรอบนึงค่ะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะถึงวันสิ้นโลกหรือว่าวันแร็กนาร็อกนั่นเองค่ะซึ่งอันนี้คือสวรรค์ของชาวไวกิ้งที่ชาวไวกิ้งเนี่ยเขาชอบนะคะเขารู้สึกว่านี่แหละคือความสุขของฉันแต่ถ้าสมมติว่าเป็นคนนับถือศาสนาพุทธก็อาจจะรู้สึกว่าอันนี้มันนรกหรือเปล่านะอย่างไรก็ตามค่ะเราข้ามมันไปนะคะสิ่งที่เราจะรู้ได้ก็คือด้วยความเชื่อเนี้ยของชาวไวกิ้งด้วยความเชื่อที่ว่าถ้าฉันเป็นคนต่อสู้รบป่าเถื่อนมากๆถ้าฉันเสียชีวิตในที่รบถ้าฉันไม่ยอมแพ้เนี่ยนะโอดินจะรับฉันไปอยู่ที่วาฮัลล่าทำให้เหล่าชาวไวกิ้งเนี่ยเป็นพวกชนชาติที่ป่าเถื่อนค่ะทุกครั้งที่ออกไปรบออกไปปล้นออกไปทำอะไรต่างๆนะจะไม่มีการยอมแพ้จะไม่มีการแบบอ๋อฉันยอมแพ้แล้วไว้ชีวิตฉันเถอะไม่ค่ะทุกคนจะพร้อมสละชีวิตนะคะเพราะเชื่อว่าถ้าฉันตายไปฉันจะได้ไปใช้ชีวิตเสวยสุขอยู่ที่วาฮัลล่านั่นเองค่ะจะเห็นว่าแนวคิดเรื่องวาฮัลล่าแนวคิดเรื่องการต่อสู้แบบป่าเถื่อนเนี่ยนะคะเป็นแนวคิดที่ฝังอยู่ในสายเลือดของชาวไวกิ้งเนี่ยลึกมากๆเลยทีเดียวค่ะซึ่งถ้าสมมติว่าใครฟังเรื่องราวของวาฮัลล่าแล้วก็ไวกิ้งไปแล้วนะคะจากวิวแล้วรู้สึกว่าโอ้โหฉันชอบจังเลยอยากสัมผัสประสบการณ์ใช้ชีวิตแบบไวกิ้งจริงๆเลยนะคะวิวขอแนะนำเลยค่ะอย่างที่วิวพูดไปตอนต้นคลิปเลยตอนนี้มีเกมนะคะเพิ่งจะออกใหม่ค่ะก็คือเกม Assassin's Creed ภาควาฮัลล่านั่นเองนะคะซึ่งแน่นอนนะคะว่าชาวเกมเมอร์ทั้งหลายเนี่ยรู้จักซีรีส์ Assassin's Creed กันมานานแล้วค่ะเพราะว่านี่คือเกมนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับบทเป็น Assassin หรือว่านักฆ่านะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ Assassin's Creed เขาก็ทำมาหลายภาคแล้วค่ะซึ่งภาคก่อนๆเนี่ยเขาก็ให้เราได้ไปผจญภัยนะคะในยุคต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นสงครามครูเส ส ปฏิวัติฝรั่งเศส ยุคล่าอาณานิคม ยุคเรเนซองส์หรือว่าอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ ส่วนภาคนี้เราจะได้ตามตัวเอกของเราค่ะ ไปสัมผัสประสบการณ์ไวกิ้งนะคะ เพราะในภาคนี้เนี่ยนะคะ ตัวเอกของเราจะเป็นทั้งขุนศึกไวกิ้งแล้วก็เป็นผู้นำเผ่าของไวกิ้งค่ะ ซึ่งภารกิจของตัวเอกของเราเนี่ยก็จะต้องต่อสู้ฟาดฟันกับอะไรต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะคะ โดยมีไฮไลท์อยู่ที่เนื้อเรื่องเนี่ยมันไปเกี่ยวกับช่วงที่ไวกิ้งเนี่ยเข้าไปบุกยึดเกาะอังกฤษนี่แหละค่ะ ซึ่งถ้าสมมติว่าใครรู้เนี่ยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็อย่างที่วิวเล่าไปเลยค่ะว่าไวกิ้งเนี่ยเขาพยายามจะไปยึดเกาะอังกฤษใช่ไหมคะ แน่นอนว่าเกาะอังกฤษเนี่ยก็จะต้องมีคนที่อาศัยอยู่แล้วค่ะ ในช่วงสมัยนั้นเนี่ยก็จะเป็นยุคของพวกแองโกลแซกซอนนะคะ เราก็เลยจะได้เห็นการที่ไวกิ้งกับแซกซอนเนี่ยมีการพยายามปะทะกันมีความพยายามสู้กันเพื่อยึดดินแดนกันค่ะ บอกเลยว่าถ้าใครชอบเกมแอคชั่นแนวอิงประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะ ชอบเกมนี้แน่ๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะขึ้นชื่อว่าเกมนี้ธีมอยู่ในยุคไวกิ้งใช่ไหมบอกเลยว่าชาวไวกิ้งนี่เป็นพวกที่แบบสู้กันเถื่อนดิบโหดแบบที่เล่ามาตลอดคลิปเลยค่ะ ดังนั้นพอเป็นเกมแอคชั่นบวกกับความดิบของไวกิ้งเนี่ยรับรองว่ามันค่ะ นอกจากนี้นะบอกเลยว่าเกมนี้มีรายละเอียดเยอะมากวิวอาจจะพูดไม่หมดนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ ชาวไวกิ้งเนี่ยเป็นชนชาติที่ค่อนข้างจะเชี่ยวชาญการเดินเรือใช่ไหมดังนั้นในภาคนี้เราก็จะมีการได้เดินเรือด้วยนะคะทุกคนแล้วก็จะเป็นการแบบเดินเรือไปบุกปล้นหมู่บ้านนั้น เดินเรือไปบุกปล้นหมู่บ้านนี้ หรือถ้าใครเล่นแล้วรู้สึกว่าแบบอ๋อเลือดสาดเต็มจอฆ่าคนอีกแล้วอะไรอย่างนี้ ก็บอกเลยว่าเขามีการให้เราได้พักด้วยค่ะ เพราะว่าภายในก็จะมีแบบเกมยิบยิบย่อยๆ อะไรต่างๆ อีกมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมกระดานที่ให้เราแบบว่าลับสมองนิดนึง หรือว่าเกมโต้วาทีอันนี้เก๋มากค่ะทุกคนคือเราสามารถไปโต้วาทีกับตัวละครได้ด้วยนะ โดยการแบบว่าใช้ทักษะทางภาษาอะไรต่างๆ โต้วาทีกันเชือดเฉือนกันไปมานะคะ ถ้าสมมติว่าใครเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยรับรองว่าตรงนี้สนุกแน่นอนค่ะ ส่วนด้าน gameplay เนี่ยนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับ Assassin's Creed อยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าภาคนี้ก็จะสะใจกว่าภาคอื่นนิดนึง เพราะว่ามันไม่ได้เน้นการลอบฆ่าค่ะทุกคนด้วยความที่เป็นไวกิ้งอะนะเขาก็มีศักดิ์ศรีความเป็นนักรบของเขาพอสมควร ดังนั้นมันก็เลยจะเน้นการแบบสู้กันตรงๆปะทะกันตรงๆปุบปับปุบปับอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ ที่สำคัญนะคะอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นตอนที่ไวกิ้งจากนอร์เวย์เนี่ยเดินทางมาตั้งรกรากที่อังกฤษใช่ไหมดังนั้นอีกอย่างนึงที่เราจะได้เล่นกันแน่ๆก็คือการพัฒนาชุมชนของตัวเองขึ้นมาค่ะ เพราะว่าเราเป็นผู้นำชนเผ่าไง แบบเราก็จะสามารถสร้างที่อยู่สร้างค่ายทหารสร้างร้านค้าสร้างอะไรต่างๆ ขึ้นมาเองได้นะคะ แล้วก็พัฒนาชุมชนของเราค่ะ ก็ส่วนเนี้ยก็ทำให้ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนแบบมีเป้าหมายในชีวิตดีค่ะว่าโอ้เราทำทั้งหมดนี้ไปเพื่อพัฒนาชุมชนของเรานั่นเอง เอาเป็นว่าเรื่อง gameplay เนี่ยวิวไม่เจาะลึกแล้วกันนะคะ อยากให้ทุกคนได้ไปลองโดนกันเองค่ะ ส่วนตัววิวเนี่ยโฟกัสที่เรื่องประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่องไวกิ้งค่ะว่าโอ้นี่มันก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ แล้วจะดีกว่าไหมถ้าเราได้ลองเอาตัวเองเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในยุคสมัยนั้นในประวัติศาสตร์นะคะ โดยได้เล่นเกมที่มันอิงกับเรื่องจริง ๆ ในยุคนั้นเลย ก็น่าจะทำให้เราเข้าใจยุคนั้นเข้าใจวิธีคิดอะไรต่างๆ คนในยุคนั้นได้ดีขึ้นค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบทั้งประวัติศาสตร์แล้วก็เกมนะคะ โดยเฉพาะประวัติศาสตร์ยุคไวกิ้งเนี่ยก็ Ubisoft Assassin's Creed Valhalla ค่ะ ตอนนี้มีวางขายแล้วเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมไปลองเล่นกันดูได้ค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะแหมพูดถึง Assassin's Creed นี่หลายคนน่าจะกรี๊ดกราดกันนะคะ ที่วิวตัดสินใจมาทำคลิปที่เกี่ยวข้องกับ Assassin's Creed เพราะสารภาพเลยว่าตั้งแต่แบบเปิดช่องมาหลายปีเนี่ยมีคนคอมเมนต์ถึง Assassin's Creed มาเยอะมากว่าแบบนี่ตอนนี้ออกภาคนี้มาแล้วทำไมไม่ทำเรื่องนี้ ตอนนี้มันมีภาคสงครามครูเสดทำไมไม่ทำเรื่องสงครามครูเสดตอนนี้มันมีภาคใหม่เป็นปฏิวัติฝรั่งเศสทำเรื่องปฏิวัติฝรั่งเศสหน่อยนะคะ นี่แหละค่ะตามคำขอของทุกคนเลย ตอนนี้เขามีภาควาฮัลล่าใช่ไหมวิวก็เลยทำเรื่องไวกิ้งให้ทุกคนแล้วนะคะ หวังว่าจะชอบกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ